สิ้นเดือนมีนาคม รับเงินคืนสูงสุด 6,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เปิดวิธีรับเงินคืนประกันมิเตอร์ไฟฟ้า ทุกบ้านมีสิทธิ์ได้คืน 6,000 บาท จ่ายจริงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะ หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กล่าวถึงเรื่องการแจกเงินว่า วันนี้ยืนยันการจ่ายเงินคนละ 2,000 บาทจะยังไม่มีการจ่าย เบื้องต้นจะมีมาตรการคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าประมาณ 3,000 บาทต่อครัวเรือน เมื่อไม่แจกเงิน 2,000 บาทแล้ว แต่จะเปลี่ยนมาเป็นคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้า 3,000 บาทแทน หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ารายละเอียดคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้านั้น จะต้องทำอย่างไร ใครจะได้เงิน แล้วจะให้เงินอย่างไร วันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อมูลมาแจ้งให้พี่น้องรับทราบนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า ก่อนจะไปเอาเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้านะคะ แหล่งข่าวจากการไฟฟ้านครหลวงหรือว่ากฟน.นะคะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าสำหรับค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าที่จะคืนให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าที่เป็นบ้านที่อยู่อาศัย และกิจการขนาดเล็กนั้น หลายท่านที่เคยยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้า จะรู้จักกันในชื่อค่าธรรมเนียม เงินประกันการใช้ไฟฟ้านะคะ โดยที่มาที่ไปของเงินประกันการใช้ไฟฟ้านั้น แหล่งข่าวจากกฟน.ก็ได้อธิบายไว้ให้เข้าใจง่าย ๆนะคะว่า ครั้งแรกที่คุณไปยื่นขอใช้ไฟฟ้า การไฟฟ้าจะเรียกเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ซึ่งคุณจะได้เงินคืนก็ต่อเมื่อคุณเดินทางไปทำเรื่องยกเลิกใช้ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ส่วนเหตุผลที่ต้องเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้านั้นนะคะ ก็เนื่องมาจากว่าเป็นค่าธรรมเนียมในการเรียกเก็บเงินล่วงหน้า เพื่อเป็นเงินประกันการใช้ไฟฟ้า โดยแหล่งข่าวจากกฟน.ก็ได้ยกตัวอย่างความจำเป็นที่ต้องมีการเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ให้เห็นภาพว่า ยกตัวอย่างนะคะ บ้านของนายก ไม่ยอมจ่ายค่าไฟฟ้า ทางกฟน.ก็จะยึดเงินประกันการใช้ไฟฟ้าของนายก ที่เคยจ่ายไว้กลับเข้ารัฐนะคะ หมายเหตุนะคะก็คือว่าผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย จะได้รับดอกเบี้ยออมทรัพย์ทุก 5 ปีนะคะ โดยคิดในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยนะคะ โดยอัตราค่าธรรมเนียมเงินประกันคืนเมื่อยกเลิกใช้ไฟฟ้า มีรายละเอียดเบื้องต้นดังนี้นะคะ มิเตอร์ขนาด 5 วงเล็บ 15 เงินประกันการใช้ไฟฟ้า 300 บาท ซึ่งก็เป็นบ้านพักขนาดเล็กที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มากนะคะ มิเตอร์ขนาด 15 วงเล็บ 45 เงินประกันการใช้ไฟฟ้า 2,000 บาท ก็เป็นขนาดมิเตอร์ที่ครัวเรือนส่วนใหญ่จะใช้กันนะคะ มิเตอร์ขนาด 30 วงเล็บ 100 เงินประกันการใช้ไฟฟ้า 4,000 บาท บ้านพักขนาดใหญ่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดนะคะ และมิเตอร์ขนาด 15 วงเล็บ 45 ก็คือเฟส 3 นะคะ เงินประกันการใช้ไฟฟ้าจำนวน 6,000 บาท ประชาชนจะไม่นิยมใช้นะคะ ก็จะมีประชาชนส่วนน้อยที่ได้รับอัตราเงินจำนวนนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรายนะคะว่าวางเงินประกันการใช้ไฟฟ้าไว้กับการไฟฟ้า มีตั้งแต่ 300 บาท 2,000 บาท 4,000 บาท และ 6,000 บาทนะคะ นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวค่ะ ส่วนรายละเอียดการรับเงินคืนนะคะ นายวัชระ กันนิกา โฆษกกระทรวงพลังงาน ก็ได้เปิดเผยว่า ผู้ที่จะได้รับเงินคืนค่าประกันค่ามิเตอร์ มีจำนวนรวม 21.5 ล้านรายนะคะ คิดเป็นวงเงินประมาณ 30,000 ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มทยอยคืนได้ในรอบบิลสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะ จะเริ่มทยอยคืนเงินได้ในรอบบิลสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะ ขณะที่นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ก็ได้ระบุผ่านเฟซบุ๊กว่า ประชาชนสามารถดำเนินการขอคืนเงินกับหน่วยงานที่ท่านยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้า ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าท่านขอใช้ไฟฟ้าจากกฟน.หรือว่ากฟผ.นะคะ เงินประกันของผู้ใช้ไฟฟ้าแต่ละครัวเรือนจะมีจำนวนเงินไม่เท่ากันนะคะ โดยขึ้นอยู่กับขนาดของมิเตอร์ และมิใช่ว่าทุกคนในบ้านจะได้เงิน แต่ผู้ที่จะได้เงินจะเป็นผู้ที่ขอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ บ้านนายกใช้มิเตอร์ไฟฟ้าขนาด 15 วงเล็บ 45 นายกจะได้รับเงินคืนทั้งสิ้น 2,000 บาทนะคะ นายวัชระโฆษกกระทรวงพลังงานก็ได้กล่าวว่า ถ้าเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้าเสียชีวิตแล้ว ลูกหลานจะได้รับเงินคืนหรือไม่นะคะคำตอบก็คือไม่น่าจะมีปัญหานะคะ นายวัชระแจ้งมาแบบนี้นะคะ อย่างไรก็ดีแล้วนะคะ ถ้าหากว่าทางช่องของเรานะคะ มีความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการดังกล่าวนะคะ ทางช่องของเราก็จะรีบนำมาแจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะ